สวัสดีค่ะ วันนี้น้องยีนก็จะมาสอนวิธีกินกล้วยนะคะ หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้น้องยาย่าไม่ได้มาถ่ายด้วยนะ เพราะว่าน้องยาย่าเบาไหวตัวร้อนจีเลย อุปกรณ์ของเราคือฟิงกล้วยแต่แกะมาแล้วด้านนี้นะคะ ก็ยังแกะไม่สนิทนะคะ ก็แกะ มาแกะมา
ใหม่ทาโร่รสสเต็กปลาลักเชอรี่
มา คือกล้วยจิ๋วกล้วยไม่ใหญ่ของคนอื่นนะคะ วิธีกินที่ดีข้าว
จริง
ใหญ่กันเลยข้าวเอาคำใหญ่ไปนะคะมันจะจุกจุกจุกแบบกินของไม่ได้ถึง30วันไม่ถึง30แล้วค่ะคุณยีนแล้วก็ห่อ ห้าม อย่าเข้าไปลึกๆนะคะ มันจะเกิดอาการไอหรือสำลักได้นะคะ นี่คือกินนี่ดี นะคะ ต้องกินด้านนี้ ต้องกินด้านนี้นะคะ เราเล่น ห้ามกินด้านมันจะมาชม น้องต้องกินด้านนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ก็ กล้วยแถวบ้านนี้ก็ หวาน ขอคำ
10 ปีสยามคูโบต้าลีสซิ่งมีเด็กสงสัยว่านานไหม
มาหวานเปล่าเลยนะ
นานจนข้าวโตแตกก้อนเมฆไร่อ้อยกว้าง นานพอที่จะดูแลเกษตรกรไทยกว่า 350,000 ราย ให้มีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น สยามคูโบต้าลีสซิ่ง
ข้าวเบเยอร์สีย้อมไม้ซึมบึกดีนาน่าดู นี่บ้านไม้สวยหรูคาเบเยอร์โชลายซึมลึกโชลายยอดขายอันดับหนึ่ง ต้องเบเยอร์
เสน่ห์ซอสเสน่ห์แรง
พี่พุทธคะขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ ไม่รู้ว่าจูบจริงจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มั่นใจใช้ซอส
หนูจะบอกทางบ้านนะบ้านหนูเลี้ยวตรงเลี้ยวค่ะ เลย รักทุกคนมากค่ะ
10 กิกเพียง 488 บาท โทรฟรี 200 นาที พร้อมดูหนังฟรี 4 เรื่องต่อสัปดาห์ เขต 31 มีนาคมนี้ Max Speed แพ็กเกจ 4G ปลายเดือนจาก AIS 4G Advanced
เดี๋ยว ถ้ามันตันเราแบบนี้นะ เอ๊ะออกไปออกไปเดี๋ยวไปเด็กนะคะ ตันเราแบบนี้นะคะ
เครื่องเสียงติดรถ
ตอนเราแบบนี้ แล้วก็ดึงมือออกมานะคะ
และเจนยูโสมสกัด
แล้วก็จับตูดแบบนี้ก่อนนะคะ
โอ้โหดูแลดี
นี่นะคะตูด
ไอ้ที่ผมไม่เห็นดูแลโอ้โหพูดไปเดี๋ยวก็ดีอีก จับไว้ตรงนี้นะ โอ้ผมว่าไม่มี
นะเซลฟี่ก่อน
นะผมดูเลย
แชะ
ไม่กล้าทำคนนี้หรอกไม่กล้า
แชะ แชะ แชะ
อุ้ยผมว่าเขาไม่
แชะ อันเดียว อันตัวชัดๆ
อุ้ยเราหูเลยเดี๋ยวไปช่วยเคลียร์ไปช่วยเคลียร์
ยัง
แรงๆนะเว้ย เอาแรงๆเอาแรงๆงั้นบอกก่อนว่ารักใคร
จะหมดแล้วจะหมดแล้วดู
ทำไมไม่เบาอ่ะไปแรงแต่เขาทำไมก็เมื่อกี้แกบอกว่าแรงๆไงเขาบอกว่ารักแจ็คแล้วต้องเบาดิเอาเหรอ
เย่หมดแล้วนะคะ
พี่ก็เอ้ยบอกแว่น
เดี๋ยวขอ เอาไปแป๊บเดียวแป๊บ เดียว แค่นี้ค่ะไปได้
แต่ถ้ามันโดนตรงเนี้ย เขาจะโดนไม่เจอ
เฮ้ยที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ว่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องยีนด้วยนะคะ เกือบลืมไปแล้วนี่ไม่เตือนกันเลยนะ บาย บอกไปเลี้ยวตรงเลี้ยวตรงเลี้ยวเลี้ยว นะคะ 1 2 3 แชะ
คือคนที่ไม่มีสติหรือไม่